มาใหม่ละคนเก่ามาใหม่ ถ้าทำถ้าทำได้ไม่ดีก็ย้ายกลับไป เชิญยินดียินดี มามามา สองขาชั้นเลยเชิญเยอะ ในขณะนี้เนี่ย เราได้รับความร่วมมืออย่างดีจาก ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และส่วนงานที่เกี่ยวข้อง นะครับเราจัดงานเข้าดาวในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจนถึงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมือนทุกปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้เป็นนิมิตหมายดีที่ได้กล่าวในเบื้องต้นว่าผู้ว่าทททครับให้ความร่วมมือเราดีมากนะครับเราจะจัดที่ถนนสุประสานรังสรรค์และโดย ใช้สวนหย่อมสุประสานรังสรรค์หรือสวนหย่อมเซนติ้งของเราเนี่ยครับเป็น ไกด์ไลน์ในการดำเนินการเป็นจุดศูนย์กลางในการจัดงานนะครับซึ่งเรามีพิธีกรระดับโลก นะครับสองคน มาร่วม ในครั้งนี้เนื่องจากว่าเรามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเลเซียสิงคโปร์ เข้ามาท่องเที่ยวมากมายนะครับนอกจากนั้นมันมีสตรีทฟู้ดแล้วก็วงดนตรีนะครับ ระดับชาติมาสามวง นอกจากนั้นมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้มาใช้จ่ายใช้สอยกันประมาณร้อยกว่าร้านแล้วก็สิ่งสำคัญยิ่งก็มีจัดแสงสีเสียงในพื้นที่ด้วย นะครับ แล้วก็มีการแสดงอื่นๆอีกมากมายรวมรวมทั้ง สิ่งที่ชาวบ้านไม่เคยเห็นในในจังหวัดสงขลาในปีนี้รับรองว่า เซอร์ไพรส์แน่นอนครับในปีนี้ แปลกแปลกแตกต่างกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับ นอกจากนั้นผมได้ประสานกับแม่ทัพภาคที่สี่นะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนมาเที่ยวอย่างมีความสุขในวันเข้าดาวปีใหม่ครับ ในฐานะที่ผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่อยาก มีความ ให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในกิจการของเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นเจ้าเมืองที่ดีนะครับเพื่อ ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากชาวต่างประเทศและชาวต่างจังหวัดที่เขาเข้ามาเที่ยวในพื้นที่นะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับขอบคุณมากครับ
ที่สี่เก้าแล้วสามแบบ ชื่อเล่น อาจารย์ผู้ช่วยอาจารย์
ไม่ได้เจ้าของร้านแล้วทีนี้ นะก็มีทีมต้อนรับนะคะจากผู้สูงอายุของใหญ่ของเราด้วยค่ะ
ชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีน ที่อยู่ร่วมกันอย่าง
ภายใต้ยุทธศาสตร์เมืองอัจฉริยะ smart city เป็นเมืองน่าอยู่ น่าเที่ยว และน่าลงทุน หาดใหญ่เมืองแห่งการจับจ่ายใช้สอย หรือหาดใหญ่ช้อปปิ้งแลนด์ ซึ่งในแต่ละปีจะมีนักลงทุนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาท่องเที่ยวในหาดใหญ่จำนวนมากทำให้ธุรกิจด้านการบริการ ร้านอาหาร โรงแรม ที่พัก มีการขยายธุรกิจมากขึ้น เกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับ คน มีเกาะเป็นร้อยเขาบอกร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดงแหล่งธรรมะ ผมไปสุราษฎร์บ่อยนะครับ ไปทานข้าวร้านลักกี้นะครับมีผู้สูงอายุอยู่ขึ้นทะเบียนไว้พัน พันสามร้อยคน อามือสามพันคนบ่อยมากมายนะครับ หาดใหญ่ของเรานั้น หนักหนาสาหัสนะครับ ถึงประมาณแอร์เนี่ยครับทั่ว ตอนนั้นผมเราด้วยการตรวจอยู่นะครับแล้วก็เรามีภัยคุกคามอย่างอื่นด้วยคือภัยความมั่นคงตำรวจ นะครับและผู้เกี่ยวข้อง ร่วมกันตอนนี้เที่ยวที่มา มาจากมาเลเซียเพื่อนบ้านใกล้เคียงของเรานะครับ ที่นี่โรงแรมจะเต็มวันศุกร์วันเสาร์ท่านอย่ามาครับวันศุกร์วันเสาร์วันธรรมดามาได้นะครับถ้ามาได้ครับวันศุกร์วันเสาร์ก็ก็อาจจะมีวัดหลายวัดให้นอนได้ ขอให้หลวงปู่ทวด จงคุ้มครอง ให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยอายุยืนหมื่นปีถูกหวยทุกงวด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 นะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะประเทศไทยของเราเราให้นิยมใส่ผ้าไทยผ้าพื้นถิ่นผ้าปะเอ๊ะอันนี้นะคะขอนิดหนึ่งผืนค่ะสีไม่ตกแล้วก็เป็นอย่างดีนะคะเป็นตัวอย่างดีนะคะซึ่งเป็นทางจริงๆแล้วนะคะเป็นของร้านท่านสจ.